นักศึกษาทุกคนคะ วันนี้นะคะครูจะให้นักศึกษาทุกคนนะมาติดตั้งระบบ NM Smart Model ของกศน.อำเภอหนองมงนะคะ เพื่อให้นักศึกษานะคะได้เรียนในรูปแบบของแอปพลิเคชันมือถือสมาร์ทโฟนนะคะอ่าเราเริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะส่งลิงก์นะคะแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เพื่อให้นักศึกษานะคะได้ก๊อปลิงก์นะคะ ไปติดตั้งใน Google Chrome
แต่ก่อนที่นักศึกษาจะติดตั้งนะครับ นักศึกษาต้องไปกดอนุญาตให้ Google Drive เนี่ยสามารถทำงานบนระบบมือถือได้นะครับ ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวอื่นนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้นักศึกษานะครับไปที่ เมนูตั้งค่าของโทรศัพท์นะครับ จากนั้นนะครับ ให้นักศึกษานะครับไปที่ มันจะเป็น ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรายการส่วนตัวนะครับ มันจะมีคำว่าการใช้การอนุญาตนะครับ ตัวจัดการอนุญาตนักศึกษาก็เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ นักศึกษาก็ เลื่อนหานะครับ ตรงคำว่าตัวจัดการอนุญาตนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ ให้นักศึกษาหาตรงไฟล์และสื่อนะครับ ก็กดเข้าไปเลย นะพอเข้าไปปุ๊บนักศึกษาให้เลื่อนหานะครับ สัญลักษณ์ของ Google Drive นะครับ อันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับอของนักศึกษานะครับ บางคนอาจจะยังติ๊กอยู่ตรงคำว่าไม่อนุญาตนะครับ ให้นักศึกษาติ๊กข้างบนนะครับ ตรงคำว่าอนุญาตตรงนี้นะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ นักศึกษาสามารถออกได้เลย เสร็จปุ๊บนะครับ นักศึกษานะครับ เข้าไปที่ ลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะครับ จะเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับ นักศึกษากดค้างครับ แล้วก็กดคัดลอก นักศึกษาก็ออกนะครับ ไปวางที่แอปพลิเคชัน Google Chrome ของในโทรศัพท์มือถือของนักศึกษานะครับ โดย หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้นักศึกษากดตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็วางลิงก์ที่ก๊อปมาได้เลยครับ กดไป เสร็จปุ๊บนะครับ ตัว Google Chrome มันก็จะ เข้าลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะครับ ให้นักศึกษาเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า ติดตั้งนะครับ นักศึกษากดติดตั้งได้เลยนะครับ ก็มันจะมี Gmail ของนักศึกษาที่เข้าสู่ระบบไว้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ ต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จก็ให้กดตกลงนะครับ เราจะสามารถติดตั้งได้ เมื่อขึ้นอย่างนี้นะครับ นักศึกษาไม่ต้องตกใจ ให้กดตรงคำว่าโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจได้เลยนะครับ แล้วตัวแอปพลิเคชันมันก็จะ ติดตั้งให้โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ของคุณครูได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับใครที่อาจจะมีแล้วนะครับ ก็กดตัวอัปเดต แต่ว่าใครที่ยังไม่เคยติดตั้งมันจะเป็นคำว่าติดตั้งนะครับ ก็ให้กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วแอปพลิเคชันมันก็จะติดตั้งลงในมือถือของนักศึกษาเป็นที่เรียบร้อยครับผม รอให้แอปพลิเคชันติดตั้งเสร็จก็สามารถใช้งานได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้นักศึกษานะคะกดที่เสร็จสิ้นค่ะ อ่า แล้วทุกคนนะคะก็กลับไปที่หน้าจอโฮมของตัวเองนะคะ แล้วลองลองเลื่อนดูไอคอนซิว่ามันมีไอคอนของ เอ็ม เอ็น Smart Model ขึ้นมาแล้วหรือยังของครูขึ้นมาแล้วนะคะ จะอยู่ที่โปรแกรมนี้เลย นักศึกษาก็ลองกดเข้าไปเลยนะคะ อ่า ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปได้เลยค่ะ